มี
ไอออนบาร์เบอร์ผ่านอยู่ด้วยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนนะ
ผ่านไปไกล
ผ่านไปเลย
เนี่ยตรงนี้มันหนัก สร้างผม สร้างหนึ่งเรามาเสียสร้างก่อน
เจ้าต้องผูกเนคไทน้ำว่าไอออน
มีอยู่โบแดง
เออโบแดงเนาะเอาติดจากหน่อย มันว่างโพดไหม
มาหาแต่งคนละรอเป็นคนอีกไป หาบางอย่างหาเรื่องคนละรอ
ใส่ เออ โกแดดดี้
ใส่มาใส่ต้องใส่ลูกใส่แถวนี้
มันมันตึงโพดไหม
จริงป่ะ พี่เข่ง
เออมันก็เป็นเจ้าน่ะดึงข้างหลายแล้วมันก็ยออีก
มันยอมบริบีแป้งตะเลือดเนี่ย
เบิดปี
มันก็ได้ยอมมันนั่นดอก เนี่ยผมมองเนี่ยมันบ่มีเปเขาใจบ่เนี่ยมันบ่มีเปเนี่ย
จ้า
มันบ่มีเปเป็นสิล่ะ
เปย์อย่างวะ
สเปรย์ แต่เที่ยวออกไปต้องดึงคีเขาดิ
โมมีเปย์ ฉันเหนื่อย
ไม่มีสเปรย์
ได้อยู่ดอกพี่หนึ่ง
ใช่อยู่
คันดึงไปดึงมาเดี๋ยวมันสิบ่ได้
ไปเพิ่มไหม
ฉันค้นหวยหมองนี่ไงนี่
ตัดออก
ตัดออกก็ได้เนี่ยไม่ต้องตัดอันนี้ละออกมัดไม่ได้บ่
เออมาอีกบทเอาเห็น
อุ้ยมัดไม่มันเห็นไหม
มัดไม่เหรอพวกนี้มันบ่งามนี่เบลนี่ข้างหน้าเบลเลยเนี่ย ไม่สวย
เอามัดไม่เลย
เอาแกงเนี่ย
อุ้ยสามทุ่มหนึ่งยี่สิบแล้ว
โอ้เป็นยัง
ให้
แล้วแล้ว
เห็นผมอยู่จ้า
จับไปเออจับกันไป กันน้องนั่นตัดกับพวกนี้
หยุมหัว ช่วยด้วยค่ะทุกคนเราโดนหยุมหัวค่ะ
แว้ว เออ มีหนึ่งนะ เดี๋ยว
เอาออกมาเลย
ช่างอ่อนขาเขียว
ต้องทองเย็นเลย
เอาน้องเย็น
โอ้เมาเมา
ไม่
โอ้ยปล่อยโหเฮ้ย
เจ็บ ห่วย
ไอ้ไปเป็นแกมมี่เนาะ แกมมี่ต้องเจ็บ
เกี่ยวกันบ่
เอาอีกแล้วมันมาของกันตั้งเลยล่ะ
ผมเดี๋ยวมันนั่นแห้งแล้วมันว่าได้มือเนี่ยผมติดอย่างนี้
สั่นละ แต่จะรีบจ่อย
เขาใส่แฟซ่าจ้า เขาใส่แฟซ่าดอกอัญชันจ้าคุณพี่
มันต้องตึงไว้ดิมันต้องเสีย บอกมันต้องตึง ยางยางตึงอยู่
เออเจ็บ
เออนั่นแหละมันต้องตึง มัดตึงแล้วไม่ต้องไปเก็บมันอีกเลยปล่อยเลย
นี่นะ
เออ
ป้าโจกหัวหนังหัวมันเลือดแล้วตี
ธรรมดาสร้างกูมือหนัก
อย่าจ้างเด้อไปสิจ้างนะ
เอ้าเขารับงานหลายเนาะ
เออนี่ล่ะนี่ล่ะ
อย่างนี้เนาะเป็นเนาะเอาอย่างนี้เนาะ
เออหน้าจะได้ตึง
ต้องเป็นอยังงี้เนาะ
อย่างนี้
<laughs> มันมาหันหันอยังงั้นมันมาได้เลย
ปากข้างนี้บัดที่นี่เราค่อยเอานั่นมา
เอาเอาเอารายละเอียดเขาเนาะ
สูงเนี่ย ทั้งเลย
นี่นี่
เรียนเขา
โอ้ ยเจ็บ
กินใส่กันเนาะ
อดเอาก่อน
เนาะ
ให้เราเย็นได้นี่ <laughs> อยากเป็นลูกไผ่ให้เราเย็นบ่ล่ะจ้า
แบบนึงแต่ว่าตรงแบบนึงที่หนึ่งตรง ตายเขาบอกซุ้งนี่มันอยากตายแท้ เอาคือแบบตีเลยกัน
เจ็บ
เออกันได้หลายเด้อ ให้เราเย็นได้นี่ สเปรย์กับมีเว้ย ไม่ได้รับสเปรย์ฉันขอให้มัน
ผู้ใดใจดีก็ซื้อให้ซีปินแกมีเด้อ
นี่ค่ะ
เอองานใจกันจะซื้อสเปรย์แม่ทุกเทียสปินก็ได้
ฉันไม่ได้เห็น
ไม่ได้ไม่ได้มาไม่ดึงแล้ว
โอ้ย ค่ะ
เออเออ
บอกเลยว่า
ถูกใจ เขาพูดเรามาเป็นอย่างเสื้อแล้วก็ นี่ ไม่ใช่แบบ แค่นี้แบบ มีวีผม
เจ็บ
เออ
นั่นมาดิเออนี่สินะเออนั่นอ่ะนั่น
เออนั่นนี่จังเป็นจังซี่
นี่นะ เดี๋ยว นั่นนี่
อย่าดึงอีกเด้อวันนี้
เออเออนี่นั่นเออ
เออเออเออ หวีอีกเด้อบัดนี้
นั่น
หวี
อ่ะไล่ไปแล้วผ่านดิ
เอ้ยเจ้าสีอย่างไร
สีดำ
เป็น
เจ้าภาพตาคนเด้อ เอฟ ซี จ้าสวัสดีพี่เบลนะคะ คอตูมขึ้นมาแล้ว พี่เบล
ตามมาเลยจ้าบุรีรัมย์จ้า
ขอวิธีวิธียกคิ้วของยายหนึ่งดอกว่าสัน เป็นทริคค่ะ
เป็นทิก วิธียกคิ้วค่ะเด้อค่ะเด้อเด้อ ทำยังไงให้คิ้วแบบยกค่ะ
อุ้ยลืมปัดขนตา
ซ้ำใดซ้ำหนึ่งตอนนั้นเด้ บ่บอกไผง่ายๆเด้นี่วิธี ให้ละเอียดเฮ็ดได้
เฮ็ดจังได
ให้หน่อย
เฮ็ดจังไดเว้ย
สร้างคำเนี่ยแต่
นี่เด็กวิธียกคิ้ว
เออ
ที่เขาเห็น
อ๋อ
โอ้ยมันสั่งถ่ายยืนคอตุ้ม
เอาแต่งแบบแต่งแบบมืออาชีพเหรอ เร็วๆสิบ่ มันสิบ่แล้ว
อุ้ยหยุดสองแล้ว
นั่นล่ะกูเร็ว ไม่ได้รถเก่งกับมาลา
โอ้ยเจ็บท้องเลย อืม ฉันเหนื่อย
อันนี้พูดอะไรแปลงพูดอะไร
เฮ็ดค้างยาวให้แน่
วิเชียรปะ
แม่
เอาสีดำไปเลย เอาสีดำไปเลย
เฮ็ดค้างยาวให้แน่
นี่พี่กำลังปลูกผมแบบนี้อยู่ อีดี
มันเจ็บบ่
โอ้ยเอาน้ำยาปลูกไหม
มันเกิด
แต่ว่าปลูกมาสามปีแล้วล่ะไม่เกิด <laughs> ปลูกจนว่ามีหนึ่งจนว่าของมีหนึ่งล้นเบิด
อหย่างล่ะ
ผม
โอ้โห
เดี๋ยวเขาสื่ออะไรพี่หนึ่งที่จะบอกให้ซื้อหนึ่งนะ
ข้างหลังสวยมากพี่หนึ่งเดีย เอฟ ซี อ๋อพี่ต้าเหรอคะหรือว่า อ๋อไม่ใช่คนละคน ซื้อเฟซคือกัน
แกมมี่จ้ะ หนึ่งแกมมี่เคยหูจักปะ ผลงานเพลง
โชว์คู่ไหนครับอ่าน่าจะคู่สามใช่ไหม
แม่น
คืนนี้ก็น่าจะคู่สามนะคะ
แม่นตอนนี้ซออุบลมอกินเกี้ยงโซกอยู่
ใช่ยังยังไม่ได้แบบ
อชดมอกินเกี้ยง
ฝนปะทูอะเกี่ยงเลย
สู่คนประตูเกี่ยงที่นี้เมือง หิวเนาะ
เบลซอกินเกี้ยงเนาะ หนึ่งซอกินเบิร์ด
จำ
หนึ่งสายจำ
จำแบบ
หนึ่งสายจำ
โอ้ยเราก็หิวเขาเนาะ
นี่เนี่ยเขาบอกคุณเจ้า
เราก็หิวเขาเนาะ
น้องหักไอ้หลายจนซ้ำใจมาจำปาทูจำกะจำดูดู
ตำปลา
จนปนปลาทูเป็นหู
พี่มุกดา
จองปอง ปิ้งหมู
ปิ้งหมูกะไหม ปิ้งตับไก่
บ่กล้ากินย้อนลิตนเจ้าของเลยจำปนปลาทูอ่องร้องอ่อง
กระบอก
เมื่อไอายบอกน้อง ให้ลองจำดู ปนปลาทู
ถือถ้วยมา
เดี๋ยวสอบอยู่ซื่อ ไอ้สิเดือสิเอาอันนั้นมาเฮ็ดให้เป็นช่องวาวให้เด้
เออพี่หนึ่งเห็นบอ
มันเห็นว่าเดี๋ยวดอกมีสปีมาเฮ็ด
เหรอ
เดี๋ยวเอาลงเลยเอาลงเลย
เอากาวเลยไหม
กาวเด้
อุ้ยเขายังกระตุกตาติ
มีบอบ่มีหรอก
แม่น มันได้บ่
เออมีกระตุกตาได้กระตุกตาได้
พี่หนึ่งมีบอ เลิศ แนวใดเนี่ย
ไม่เคย ปนปะทู ที่อ้ายให้น้องมาจำ
มันต้องมันต้องใช้ที่นั่นน่ะ
สวัสดีพี่เข้มค่ะ
ที่แล้วตีคนตาก็ได้ บ่มีโดนแล้ว แขนดีบ่เป็น
อันนี้ชื่อเพลงอะไรเนี่ยเมื่อกี้
ปนปะทู
ปนปลาทูเฉยๆเหรอ
ประตูมุกดาหาร
อย่างอีกอะ
เริ่มขึ้นนะ
ทางยาวพร้อม
เออแป๊บนึงนะ สองทุ่มกว่าๆที่อ้ายซื้อมา ให้น้องมาจำ
ท่อนแรปด้วยอ่อน
ใช้ก็นะเบล มันคือเห็ดหม่องนี่น้องดำ
แล้วมาใส่สีน้ำตาลแล้วใส่แต่สีดำอ่ะ
ไหน บอเมียนเดี๋ยวถ้าแป้งหมกหมกไหม มือหาแป้ง
สู้ๆด้วยล่ะบ้านเท่าน้ำท่วมสู้ค่ะ
แป้ง ไม่ค้างอันไหนเดี๋ยว คนครัวผมมีอันเดียว
ต่างหูเปลี่ยนด้วยไหมเซตเตอรี่ หรือจะใส่คู่นี้ต่างหู เปลี่ยนบ่
ได้เบิร์ดค่ะ
อ่ะเปลี่ยนเอาของเราของเขา
นางเอกหมอลำ หงายต่ำลงบ่เป็นตา
อันนี้มันเป็นอหย่างวะ
ทำไร
อันนี้ดิ
อันนี้ซอย
สอยยังวะคือสิเป็นทรงกัน
กาวติดกระดาษ
อ๋อกำไร อันนี้ซอยสิ
นี่สอยนี่
โอ้ไม่ถึงขัด
กำไรแตก
เข็มขัดอีหยังแอลกับสิกิ้วปานนั่นติ
เลยเนาะแอลจิ้วเนาะ สามละเอียด คอนตูมละเอียด
มามามาจกผมให้ฉันก่อนเร็ว อุ้ย
ผมไม่ได้เดี๋ยวลองอีก
อ๋อ ใส่อันไหนวะ
เนี่ยมันถือ
มันแน่นไหนบ่
แน่นแน่นเกิน
บ่ได้ดอกพอดีพอดี
ไม่แน่นไม่แน่น
งานคนนี้มันสิบ่งาม
ใส่ใส่มันกระดับไป
งานคนนี้ก็บ่งามเอาลงอีกพี่หนึ่งได้อีกคอหนึ่ง ได้อีกคอหนึ่ง
หัดเลยบ่
บ่หมายถึงเอาออกเอา
อุ๊ย
เอาออกจังไดเอาออกมันก็ย่อนตัวเนาะ
ออก
ที่จริงมันต้องหัดก็นั่นด้วยซ้ำ
เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อุ๊ย
มันบ่งาม
เบิ่งกันนะเบิ่งเบิ่งไปเบิ่งไปก่อน
มันต้องขอสองนั่นล่ะถึงแล้ว
พอดีพอดีพอดีอีหลีบ่เด่นพอดีพอดี
มันหลวมผลว่า
มันหลวม
เอามันกับจังสิบ่หัดได้นี่หันหัดไปอีกกัน
เอานี่เอานี่นี่เอาใส่นี่แล้วก็เฮ็ดเป็น
ร่องสองปีแพ้เพี้ยนอีก ไหน
นั่นละ
อ่า
อ่า
นาน
เปลี่ยนต่างหูลูก
หนูถอดบ่ได้เลยมันยาว
อุ้ยแซงสิ่งงามเด้อบอกให้ไม่ได้
กะเลิง
บอยจังไหนมันเป็นตุ้มหู
เอาบอลองเบิ้งว่าเดี๋ยวเบาเรียนเอาอยู่นี่เบาเรียนนั่นนั่น
โอ้ยมันกะเลิง
นั่น นั่น
โอ้ยหวีจักหน่อยทรงผมกับห้างวาย
พี่ถอดตุ้มหูก่อนอุ๊ยอีกสองนาที
ใช่เลย ใส่เกือบ
สร้างเลยเอ็ด เออเออดึงแห้งแท้
เอาเอาเอา
น้องเบลลองใส่เสื้อทีมบุรีรัมย์บ้างนะครับ ค่ะ ไม่อย่างไรวันนี้
ไงด่า
เจ้าเฮ็ดค้างยาวให้ฉันไป
เออแป๊บนึง
มา
เจ้าสีดำให้หน่อย
มันบอลไอ้ดำไอ้แต่ไอ้ซื้อไอ้เสร็จออกแล้ว มือจังดังดำ
หน้าหน้าดำ
ศิลปินสาว ศิลปินสาวดังดำ
โอ้ยหมอ
ศิลปินสาวดังดำไอ้มึงเราดูเกียรติ เอามาห่างเงา
ข้างนั้นล่ะข้างนั้นใส่ยัง
ยังค่ะมันถอดบ่ได้
เงาเงาทำไม
เจ้าอะไรมาจังสี่แหม
เออห่วยมาเถียงสั่งอันเลย
น้องฉัดแหมน้องฉัดแหม
นี่ใส่ล่ะโอ้โหนี่ผ้าด่ะ
นี่ใส่หลับยังไงอ่อน
ยุ่ใส่ละ
เจ้าเล่นตัว
มันอยู่นี่แม่ว่าหันแม่บ่เมียนว่าหันแม่อีหนึ่งเอาไปแล้วมันว่าอยู่นี่
เอาไปจังไหนให้ฉันไป
อันอยู่นี่แม่
บ่ บ่เห็นเจ้าเอาไปใส่
บ่กันดีเดี๋ยวเอา
มันสั่นเดียวมันพากัน ต้องได้แพงเจ้า
เร็วๆเบล เร็ว
อยู่เฉยๆกระเจ็บ
บ่ฟังบ่ฟังดีเลย บ่ต้องไล่จบ
เมื่อย
แก้มแหลง แก้มแหลง
ใส่แหวนน้ำทางนั้น
อุ้ยหนูท้าอันนี้ก่อนเลยบอท้ามือ
ไม่ต้องท้าหรอกสวยแล้ว
ท้านิดนึง
สวยเสื้อสันผิวสวยแล้ว
เร็ว เออ เอา
ว้าย
กระหนาคือเบลเนาะแต่ว่าเป็นเบลก็ไม่ได้
ใส่
จะเรียกว่าเปิดเปิด
โอ้ยเจ็บท้อง เจ็บท้อง
น่ารักดี
บอกกับสีเล็บเลยชุดอะ
ไม่เป็นไร
เห็นยังสีออกมา
เออมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ
ใส่เอาบูแดงอยู่ใส่เอา
ไอออนมาถ่ายรูปก่อน
บูแดงอยู่ไหนเนี่ย
โบแดงนี่ใส่อยู่นี่ เอา
เห็นโบแด
เออเร็วเลย
ง แสดงในใจ
โอ้ กัน
เอากาวข้าวหอมมัน
วิเก๋านี่แม่
ผู้ใดเอาของฉันไปใส่อีกว่ากูเอามาก็ได้ ไม่เห็นอีกแล้วว่าเก่าไม่ได้ใส่
คือนางเหรอ
ไปลองใส่รองเท้าได
เออ้นั่นนั่นเห็นป่ะนั่น
เอออันนี้เอียงนี่คือว่านะเออใส่ยกสีแดง
ไอออนมาถ่ายรูปก่อน